ไหมแก้ว
อ้าวเคลสวัสดี
เห็นยังในไลน์ห้องอ่ะ
ฮะอ้าวเห็นอะไรอ่ะ
ไอปันคุยซ้อนสองคนเข้ามาแฉกันใน ข่าวโรงเรียน
จริงเหรอเด็กที่ทำคนใสๆอะนะ
จริง ใช่รู้ไหมว่าวันก่อนอะมีคนแอบไปถ่ายว่าปันอะแอบไปเรียกยื่นกันหลังกีฬาโอ้ my god
โอ้ my god จริงจังโอเค
จริง ไอ้ปัน
เฮ้ย
เฮ้ยกูได้ยินนะว่ามึงอ่ะ คุยซ้อนหนอแล้วก็ไปยึดหลังหลังลาด้วยเหรอวะ
ใครพูดวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไร
จริง
กูอยู่คนเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวมึงพูดกันนี่ปล่อยข่าวปลอมเหรอวะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
ไปบอกกูปะมึง
ไป
เด็กแอร์ใช่ปะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลไงลูก
ฮัลโหลครับครูเมตตา
อ่า
คืออย่างนี้ครับครูเมตตา
อ่า
มันมีการแชร์ข่าวปลอมที่ไม่เป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นครับครู
โอ้จริงเหรอลูก
ใช่ครับมันทำผมเสียหาย
โอ้ ยังไงลูก
ใช่ครับทั้งชื่อเสียงผมป่นปี้การงาน
อ๋อ
อนาคตของผม
อ๋ออนาคตเดี๋ยวลูก
มันแตกแล้วข่าวปลอมหมดแล้วครับครู
อ๋อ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 เราแจ้งฝ่ายปกครองได้นะ
อะไรนะครับ เราสามารถแจ้งความเรื่องข่าวปลอมได้เหรอครับครู
ใช่ใช่ลูกใช่ใช่
ขอบคุณมากๆนะครับครูเมตตา
เออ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 คุยไม่พูดอะไรเลยลูก
อะไรวะ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าหากเกิดข่าวปลอมที่เกี่ยวกับตัวเองนั้นและทำให้เกิดความเสียหาย สามารถเรียกร้องได้ผ่านศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม หรือสามารถแจ้งได้ที่ตำรวจไซเบอร์ค่ะ หรือง่ายๆด้วยการ report สื่อนั้นๆในแพลตฟอร์มที่ทุกคนพบเจอ และทุกคนควรจะมีวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ